มาก็ขอกราบสวัสดี everybody ของทักรีทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมดัมมี่ทุยกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโป๊กเกอร์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำเงินครับ จาก 200,000 เราจะทำเป็น 1 ล้านนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่าผมว่าผมน่าจะทำได้นะ มันต้องทำได้สิไปลุยกันเลยครับผมมาครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วเนี่ยเลือกห้องเลยนะครับดัมมี่ทุยนะแต่เล่นเป็นโป๊กเกอร์นะครับเอาเป็น 10K ถึง 200,000 เลยละกันนะครับผมเลือกชิปเข้าเองชิปเข้าสูงสุดเลยนะครับโอเคเรียบร้อยเข้าไปครับ มาโอเคเข้าในเกมแล้วจ้าตอนนี้ 19 ครับ ไพ่19 เราน่าที่จะลองเล่นกันก่อนนะครับเผื่อมันออก flush นะครับผม90 แจ็คแมมคิงอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเราได้ flush ก็น่าจะโอเคอยู่นะแต่ถ้ามีคนเกมาเราไม่สู้นะครับเพราะว่าไพ่เราไม่แข็งพอที่จะสู้นะครับผม เฮ้ยมี10มี2คู่แล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมี2คู่แล้วครับผมน่าจะสู้คนนี้ก่อนนะ คนนี้เดิมพันมา 4,000 ผมสู้ก่อนครับแรกๆเราต้องสู้อุ้ย3เข้าว่ะ ผมเกแล้วกัน 6,000 อ่ะสู้ไหมพี่สู้หรือเปล่าเอาคนนี้สู้ครับ8ผมมองดูนะว่า8 9 10 7ผมว่ามันไม่น่ามีเยอะกว่านี้ผมเกหมดหน้าตักอ่ะมันสู้ปะ มันน่าจะหมอบนะครับ มันน่าจะหมอบนะ หรือว่ามันจะสู้นะมันหมอบมันสู้อ่ะ มันสู้เราอ่ะมันมีแค่เคมันสู้ผมอ่ะ <laughs> หวานครับผมได้มาแล้ว 300,000 จ้า <laughs> ตอนนี้ K กับ 10 ครับผมK กับ 10 มาสู้ก่อนครับนี่ใส่แว่นให้ผมด้วยไงล่ะ K กับ 10 กับใบโพทั้ง2เราน่าจะสู้เนี่ยครับเพราะว่า ถ้า3ใบเปิดออกมาเรามีสิทธิ์ลุ้นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ flush ใช่ป่าวะ <laughs> flush นะครับผมตะกี้ผมพูดผิดเป็นจริงๆที่เรียงกันนะมันเป็น straight มันเป็น straight นะครับแต่นี้เราลุ้น flush นะครับก็คือ K กับ 10 ใบโพผมสู้ไปก่อนครับ ผมต้องการดู3ใบแรกนะครับผมว่ามันเป็นเลขอะไร ไอ้นี่ก็เกเอาเกเอาเลยเว้ย เราจะยังเช็คก่อนไหมอะเราเช็คกันก่อนฮะ เปิดมา3ใบไม่มีอะไรเลยมีใบโพอันนี้ใบเดียวนะครับไม่มีคู่เลย มีแค่1ใบโพ นะครับผมถ้ามีคนเกมมาผมไม่สู้ครับ ผมพยายามที่จะ save ไว้นะครับผม เพราะว่าเปิดมา3ใบไม่มีอะไรที่จะสู้แล้วอะใช่ปะ เราก็ไม่ ผมไม่สู้ครับ เพราะว่า3ใบแรกผมไม่มีอะไรที่จะสู้เขานะครับผม ห <laughs> มอบเลยแล้วกัน อุ้ย อุ้ย โอเค ไม่มีครับ โอ้วันนี้ได้2คู่ ตอนนี้ผมได้2คิงครับ 2ดอกจิกกับเคโพดำนะครับผม ควรที่เช็คก่อนครับ เพราะว่าไพ่เราน่าจะสูงอยู่นะ เช็คไปก่อนได้ครับ อุ้ย มันมาอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นเลยว่ะอย่างเงี้ย มันมาแบบ <laughs> มัน ไพ่ผมไม่สูงพอ ผมหมอบดีกว่า ผมไม่สู้ครับ 2กับ K ผมไม่อยากสู้อ่ะ ถ้าเป็น KK QK อันนี้ผมสู้ได้นะเว้ย โอ้คน2คนนี้แม่งเล่นกัน โอ้โห มาแล้ว 3ใบเรียบร้อย พังพินาศนะครับ เรียบร้อย 2กับ7โอ้โหไพ่ไม่อยากเล่นเลยว่ะ2กับ7เนี่ยคือแบบเล่นให้มันเปลืองตังค์อ่ะเพื่อนๆเข้าใจปะ กดให้มันเปลืองตังค์อ่ะ2กับ7ว้าว1คู่อ่ะ <laughs> ตอนนี้เรามี1คู่อ่ะ มาได้อยู่นะ1คู่อ่ะ อุ้ยป้าได้พันแสนหนึ่งเลยเหรอ แสนหนึ่งเลยเหรอ เฮ้ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอ มัน ผมสู้เลยแล้วกันเพราะว่า7สูงที่สุดในพอร์ตนี้แล้วนะครับมา4อุ้ย ได้4 4 7 7มีโอกาสที่จะ ได้ full house ด้วยนะครับ อุ้ยมันยังเกมมาอีกอ่ะแสดงว่ามันมี อุ้ย คนนี้ก็เกมมันมีตองหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยมันกดไปแล้วมันเสียตังค์อ่ะผม จะหมอบดีป่ะวะ กด <coughs> ตัดใจไป โอ้พังแล้วครับ พังแล้วครับ ผมว่าผมพังว่ะ แตกแน่เลย ผมว่าผมแตกแน่เลยผมมีแค่คู่4กับคู่7แล้วตอนนี้ ถ้าเขามีคู่8ผมสู้ไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหผมว่าผมแตกแน่เลย แต่มันมาแล้วอ่ะเพื่อนๆมันมาแล้วอะครับ มันมาแล้วอ่ะ จัดไปเลยแล้วกันอ่ะโอ้ ฟอบ แตกครับ เรียบร้อย พังพินาศย่อยยับนะครับผม เจ๊งครับคลิปแรกผมก็เจ๊งแล้วนะ <laughs> โอ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยไม่น่าไปเล่นกับมันเลย
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา